การต่อสู้เพื่อความยุติธรรมไม่เคยง่าย แต่ทุกครั้งที่เราพยายามความหวังก็ยังไม่เคยหายไป เมื่อวันที่ 27 กันยายน 2568 เครือข่ายนิรโทษกรรมประชาชนจัดกิจกรรมพิเศษ Run2Free วิ่งเพื่อเสรีภาพ ที่ชวนผู้คนกว่าพันคนวิ่งจากลานคนเมืองกรุงเทพไปยังคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ซึ่งไม่เพียงเป็นการเคลื่อนไหวเพื่อแสดงพลังแต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของวงเสวนาลึกซึ้งที่ท้าทายทัศนคติเดิมของหลายคน หลังการวิ่งเสร็จสิ้นห้องประชุมLT1คณะนิติศาสตร์กลายเป็นเวทีให้ผู้แทนครอบครัวของผู้ต้องหาคดี 112 ได้เล่าเรื่องราวที่สะเทือนอารมณ์ปฐมพรแก้วหนูหรือ ลูกว่า จาก Freedom Bridge ซึ่งเป็นตัวแทนครอบครัวทนายอานนท์นำพากล่าวอย่างเจ็บปวดว่าตลอด 2 ปีที่อดีตทนายอยู่ในเรือนจำน้ำหนักลดลงถึง 10 กิโลกรัม แต่จิตใจกลับแข็งแกร่งขึ้นแม้จะต้องเจอกับข้อจำกัดมากมายเช่นการพาลูกชายอายุแค่ 9 เดือนไปพบพ่อที่ศาลซึ่งกลายเป็นการฝึกความอดทนทั้งครอบครัวเพราะศาลไม่เหมาะกับเด็กเล็กแต่ความพยายามนี้ทำให้ลูกจำหน้าพ่อ ได้และรู้สึกคิดถึงซึ่งเธอสรุปว่าเราสร้างความสัมพันธ์ในพื้นที่ที่ไม่สมควรอยู่เธอยังเล่าอย่างอารมณ์ขันว่าสิ่งของที่นึกถึงอานนท์มากที่สุดคือขวดเหล้าที่เต็มบ้านแต่ในความเป็นจริงลูกชายคือสัญลักษณ์ที่ดีที่สุดของพ่อคล้ายกับเป็นอานนท์ย่อส่วน แต่จุดที่ทำให้หลายคนเถียงกันคือปฐมพรกล่าวว่าแม้อานนท์จะถูกฟ้องหลายคดี10 คดีแล้ว4 คดียังเหลือแต่เธอกลับมองว่ามันเป็นโอกาสให้ครอบครัวได้เจอกันบ่อยขึ้นคุณคิดว่าการถูกฟ้องหลายครั้งเป็นเรื่องโชคร้ายหรือโชคดีหรือเป็นเพียงมุมมองที่แตกต่างกัน อีกมุมของเรื่องราวคือเทพดลสุริธรรมรงค์พ่อของเก็ท-โสภณซึ่งเล่าอย่างภาคภูมิใจว่าลูกชายไม่เพียงแต่รักษาสุขภาพดีในเรือนจำแต่ยังพัฒนากล้ามเนื้อจนแข็งแรงจนพ่อเองต้องยอมรับว่าสุขภาพใจของลูกดีกว่าพ่อเสียอีกเกตยังเป็นคนที่ไม่หยุดเรียนรู้ขณะนี้กำลังเรียนนิติศาสตร์อีกใบควบกับพ่อเพื่อให้ระบบยุติธรรมไทยดีขึ้นซึ่งเป็นเป้าหมายที่ทั้งคู่เห็นพ้องต้องกัน และนี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่อาจไม่เข้าใจเทพดลยอมรับว่าไม่สามารถห้ามลูกไปเคลื่อนไหวทางการเมืองได้เพราะพ่อเห็นด้วยกับลูกว่าประเทศไทยยังไม่ดีพอแม้จะเสี่ยงต่อการถูกจำคุกแต่พ่อเชื่อว่าการโกหกตัวเองเพื่อหยุดลูกไม่ได้ช่วยอะไรคุณคิดว่าพ่อควรจะห้ามลูกหรือไม่หากลูกยังคงเชื่อในสิ่งที่ถูกต้อง สุดท้ายพ่อของเกตเล่าถึงของเล็กๆที่เป็นสัญลักษณ์ของความทรงจำคือตั๋วหนังซึ่งพ่อเก็บไว้ทุกใบแม้ลูกจะทิ้งลงถังขยะแต่พ่อก็รีบเก็บกลับมาเพื่อระลึกถึงวันดีๆที่ทั้งคู่เคยมีร่วมกันปิดท้ายด้วยการร้องเพลงความหวังของ The Impossible ซึ่งสะท้อนความเชื่อของพ่อว่าลูกพ่อจะได้พบเสรีภาพโดยเร็วแน่นอน แล้วคุณล่ะคุณคิดว่าการใช้กฎหมายเพื่อควบคุมผู้คิดต่างเป็นเรื่องถูกต้องหรือไม่อย่าลืมแชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างแล้วเราจะได้เรียนรู้จากมุมมองที่หลากหลายกันต่อไป